เคยแบบไปงานกับแม่เว้ยก็ แล้วไม่อยากไม่ชอบกันแดดไงแล้ว ทีนี้ไม่ทาอะไรเลยอื้อหือกลับมาถึงบ้านตรงตามเนี้ยลอกแบบเป็นเป็นแผ่นสีดำ
สวยไหม
กับข้าวมื้อเย็นของเราหอยจุ๊บ เอิ่มจริงๆมันคือหอยแล้วว่าหอยขม
อืม
โอเค
안녕하세요. 연아입니다.
ข่าวนี้จะมา ดูหนึ่งวันของตูตู้นะคะว่าทำอะไรบ้างก่อนอื่นก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จผูกผมปั๊บ โอ้ย คือ สภาพปล่อยผมนี่คืออีพึ่งดีๆนี่เองจ้ะ อือหือ
ไม่ทา baby oil อะ
เดี๋ยว ฮะ
baby oil
พี่บอยอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวผูกผมก่อนแล้วค่อยเก็บหน้ามาโอ้โหหน้ามาที่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราผูกผมก่อน ไม่ชอบน้ำหอมอยู่ไหนคะ น้ำหอมอยู่ไหน
อยู่ในกล่อง
อยู่ตรงนี้เหรอ
ในกล่องไหนให้เอาให้ไหม
อืม คิดว่าถ้าเราเก็บ ถ้าเราเก็บผมแบบ ปกติ จะนั่งบนรถตู้ได้ปะมันมันชอบ
ให้ต่ำๆหน่อยก็ได้จะได้พิงง่าย
ต่ำๆแบบอยู่ที่
ๆคอ
ที่ มันคนแก่ปะ ฮะ
มันก็ได้ปะ
โอเค เดี๋ยวนะคะทุกคน เก็บผมแป๊บ เนี่ยก็ติดกิฟต์เดี๋ยวนะ ทุกคนมี คือหน้ามามันบางอะแล้ว พอติดกิฟต์ ได้สักสองตัว เดี๋ยวสิ โอ้กิฟต์แน่นมากโอเคดีแล้ว สองตัวเป็นไงหรือว่าตัวเดียวดีสองตัวเหรอ
สองตัวดีกว่าเดี๋ยวผมมันจะได้ไม่เด้ง
อือฮึ ใช่ อืม ทำไมในหัวมีแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ โอ้ แป๊บนึงนะคะ เก็บตกเดี๋ยวค่อยเก็บ อืม เชฟ
มีเศษผมลงมาเหมือนเส้นหนึ่ง
จริงเหรอเอาเห็นด้วยเหรอ
อืม
ทำไงดีอ่ะเก็บใหม่อ่ะไม่ชอบเลย เก็บไป
ไม่เป็นไรให้มันดูเป็นรูปผมก็ได้ปาดไปข้าง
ไหนอ่ะมันไปยัง
นี่
ฮ่ามันเป็น ชิบหายละ
เอาไปแยง
อืม <laughs> เป็นวิธีที่ อืม ดีมาก หายไปแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ทาลิปตัวนี้นะคะ เพื่อบีบนิดเดียวพอ อืม อุ้ย นี่คือนิดหรือเปล่า
ทาข้างบนข้างล่างเลยถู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 
ต้องวนวนปะ
ไม่ต้องวนท้ายทั่ว
อุ้ย เดี๋ยวมันก็จะยุบยิบใช่ไหม
ใช่
อืม ฉันได้ปากของเมาคีมามันใหญ่มาก
<laughs>
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อือฮึเมื่อวานมันแห้งปะ
อืมแล้วมันให้นิดนึง
แล้วก็ทาลิปนะคะ นี่ โอ้ โอ้ย
รู้สึกยังไงคะปาก
รู้สึกแย่มาก อืม จริงๆเขาบอกว่าถ้าคนปากใหญ่ให้ทาลิปข้างในเยอะๆ มันจะได้ดูปากเล็กๆ อือฮึ ถ้าทาข้างนอกหนาๆมันจะดูปากใหญ่มาก อืม อืม ดูดิ
ได้ยัง
มาดูเลยได้นะคะ น้ำหอม YeonAh เองค่ะทุกคน
ทำเองใช้เอง
ใช่ทำเอง ใช้เองขายเองด้วย เดี๋ยวนะ นี่คือแพ็กเกจของนาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่คือกลิ่นโจลี่ อืม ขวดนางก็ได้แบบนี้ สามสิบมิลลิลิตร โอเค เราจะฉีดก่อนนะ โอ้ย ออกสิ ทุกคน เดี๋ยว มันไม่ออกอ่ะ ทำไง มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกพี่ฟ้ามีการเปลี่ยนขวดเล็กน้อยนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ขวดเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย โอเค อันนี้คือกิน เอิ่ม
ดีเซิร์ตใช่ไหม
ดี ไม่ค่ะ มันอ่านว่าดีไซน์นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าขนมไทยจะฉีด ตรงนี้หนึ่งจุด อืม เพื่อความหอม โอเค
อืมกินฉุน
แล้วก็จริงๆตรงนี้ฉีดเขาห้ามเอามาถูกัน แต่ว่าคือด้วยความกลัวเปลือง โอเค พอ อย่าลืมซื้อนะคะ
ก็ กันแดด โอ้โห คือกว่าจะได้ออก
กันแดดนะคะ
จริงๆ มันก็ซึมเร็วนะเร็วเลย ทำไมใช้ของเด็ก
แต่แพง
จริงเหรอ
สองร้อยกว่าบาทมั้งนั่นน่ะ
มีแพงกว่านี้อีก
ใช่ใช่มีขนาดนี้แต่ว่าของเขาคุณภาพนะแต่ยี่ห้อ
อืม
ใช้ของเด็กเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ใช่ มันจะได้ไม่มาปนกับน้ำหอมเราด้วย แล้วก็
ไม่เป็นซิลิโคนเยอะด้วย
ใช่ใช่ อือฮึ
เป็นคราบทาดีๆไม่มันมันเธอทายังไม่ละเอียดตรงนี้
จริงเหรอ เดี๋ยววันนึงเดี๋ยวค่อย ค่อยดีแบบทาให้มัน อืม ให้มันไอ้นี่ก่อน ใช่อี
ทาคอด้วยนะ
ฮะ
ทาคอด้วยนะ
อืมแป๊บนึงคือตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งอะ เคยแบบไปงานกับแม่เว้ยก็ แล้วไม่อยากไม่ชอบกันแดดไงแล้ว ทีนี้ไม่ทาอะไรเลยอือหือกลับมาถึงบ้านตรงตามเนี้ยลอกแบบเป็นเป็นแผ่นสีดำๆเลยอะ คือแพ้แดดยาวมาก โอเคเราก็จะใส่ถุงเท้าแล้วก็เตรียมจะออกไปข้างนอกกันแล้วค่ะ แต่ก็ใส่ต่างหูน้องเป็ดนะคะเดี๋ยวใส่ข้างนี้ก่อน น้องเป็ดก้าวก้า นี่ค่ะน้องเป็ดน้อยสีเหลือง สีเหลืองใช่ปะ
อืม
เฮ้เดาถูกด้วย คิดว่าเป็ดสีชมพูซะอีก นะคะ ปุ๊บ โอเคแล้วเราก็ใส่หน้ากากอนามัย ใส่หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์พกไปแล้วใช่ปะ
อืม เตรียมพร้อมไปกันเลย
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเราก็ถึงโลตัสแล้วนะคะจะไปซื้อของกันก็ นี่นะคะเราก็จะไปหาซื้อของกัน เราจะไปที่โซนอาหารก่อนเพราะ เป้าหมายของเราคือเราจะมาซื้อเฟรนช์ฟรายนะคะ
อาจจะได้เสียงกอกแหลกอย่าด่านะคะ แต่รู้เพื่อความปลอดภัย
ใช่ มาห้างแต่ก็ต้องบอกค่ะฉีดแม่งทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
ฉีดทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้โหคนน้อยแบบน้อยมาก
ใช่จริงๆก็คือแบบเดินแล้วแบบปุ๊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 บแบบชนอ่ะแต่นี่แบบ
โอ้โห
ไม่อยู่ที่ไหน
นี่คือ
ช่วยอยู่โลตัสจริงๆหรือไม่
โอ้โหน้อยแบบ
เดินไปก่อน เดินไปก่อนโทษโทษโทษ ชิ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกแฮมไส้กรอกนะคะ
อยากกิน
เบคอนต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นแหนม
ไม่อยาก
หมูยอ ลูกชิ้นแบบเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็พวก ทำแกงจืดอะไรได้เลย แล้วก็ลูกชิ้น
ถ้ารถอะไรรถละครจะเก็บป้ายข้างหน้าไว้หรอ
ใช่อันนี้พวกแบบ
มีอะไรรถราคาต้องไปดูของรถราคา
ลูกชิ้น อันนี้พวก ไส้กรอกเหมือนกันแล้วก็พวกทำแกงจืดอะไรอย่างเงี้ย หาเป้าหมายเราจะไปนะคะ
โอ้ย
ไม่รู้มันอยู่ไหนนะคะทุกคน มีต๊อกบกกีนะคะ
นี่เหรอไอ้ไม่เอา
ไม่ได้ทำอะไรเลยจะถ่าย มาหาเป็นทางกันนะคะ นี่เป็นตู้ไอศครีมต่างๆนะคะ
ไอไอติมอะไรอ่ะ
มีเยอะแยะ
มีตู้ไอติมด้วยเหรอ
มี
มีกระป๋องใหญ่มากไหม
มีจังไหม
เออได้อ่ะไม่ได้ขอได้ยังไงอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราก็กิน นี่
เฮ้ยเอาไปกินที่บ้านอ่ะ
นะคะก็ มีหลายราคา แล้วก็เราก็จะโอ้เราจะขุมทรัพย์เราแล้วเป็นปลายตรงนั้นนะคะ
ไอติม
ไอติมอะไรอยากกินไอติมอะไร
มีไอติมอะไรบ้าง
มีหมดเลยบอก
อยากได้ตัวมันใหญ่มาก
แต่ราคาถูกเลยนะมีมินเนี่ยนห้าสิบแปดบาทอะถูกสุด
รสอะไร
ช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตชิพได้ไหม
โอเคเอา
นี่เปิดอยู่นี่ นะคะ
เอามาหรือยัง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ว่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นรส รสเผือก
เนี่ย
อันนี้เป็นรส รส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  ช็อกโกแลตและช็อกโกแลตชิพไม่ใหญ่มากได้ไหม
ไหน
เท่าฝ่ามือเลย
โอ้โหแพงอ่ะเก็บเถอะถ้างั้น
มาแถวโซนอาหารสดนะคะมาซื้อ ปีกบนไก่กันมาโอ้โห
เหม็นมากเลยค่ะ นี่เหรอดู นี่เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรอรถ ตู้เพื่อนั่งกลับบ้านกันให้เขาดูของที่ว่า ของเหมือน
ของเยอะ มาก
ของเยอะเหมือนย้ายบ้านเลย โอ้
ๆไหนเรารถเรารถเตือนค่ะ
จริงๆเรานานมากเป็นเกือบชั่วโมงเลย ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยว แต่ของที่เราจะลูกนะฉันนั่งแบบ ไม่ว่ามัน
อะไรนะ อะไรบ้าง
ฟังไม่เยอะแน่
อืม ไม่ได้พูด
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆก็ก่อนลูก ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะนี่ก็คือน้องแมวนะคะปากเหม็นมากเลยค่ะ โอเคนี่ก็ตอนเย็นแล้วค่ะนี่คือกับข้าวมื้อเย็นของเราหอยจุ๊บ เอ่มจริงๆมันคือหอยแล้วว่าหอยขมโอเค
อืม
ตูตู้ชอบมากเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทา ครีม เตรียมนอนแล้ว
ตายกันดีมาก
โอเค ทุกคนหนึ่งวันวันนี้ก็คือ สรุปก็คือได้กินข้าวมื้อเดียวจบจ้า ดูสภาพฉันตอนนี้ น่านอนมาก ฝนตก โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ใช่